กราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้ มาตามเลขพ่อตาทองสุขเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้อาจารย์ใหญ่เพิ่นสิพาคุ้มเอาให้ได้เนาะค่ะพี่น้องลองมึงดูว่าพ่อตาสิ เผยปากออกมาบอกบ่เนาะค่ะพี่น้องว่าจับคู่ตัวใดหรือว่าเด่นตัวใดมาตัวใดบ่มาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้เฮามาไป เบิ่ง หรือว่าไปหาพ่อตาทองสุขเนาะค่ะว่าอาจารย์เพิ่นสิ เผยความลับให้ เฮาได้ เบิ่งได้ชมไปพร้อมๆกันบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเฮามาไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ
บ่
ตาเลขถิ่มแม่เลขแต่100ตัว00ฮอด99ก็ตาเลขถิ่มคือมีบ่
ไปตัดเลขทิม
ตาเลขถิ่มหลัก0หลัก1 หลัก
เสียเอาตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโล
ก็ปานนั่นตัวเอาปานนั่นตัวก็จันจีนั่นบ่เนาะ
ฉันสิกล้าบอกเลขถึงบ่
พุ่นเนาะ
วันนี้เลขตายหูจักวัด
งวดนี่นะ
เลข100ตัวเนี่ย
บอกพ่อ
หลักเดียวตายหูจักวัด
รักไหลเด่นรักไหลตายหุ่นจักเบิด
แล้วเลขมันสิมาหูจักวัด
บ่
เป็นแต่สร้าง
ก็จังหวันตัว FC โทรมาบ่ได้รับได้นอนนี่นี่ FC โทรมา อย่าถิ่มเด้ออย่าถิ่มเรียกอีพ่อเด้อว่าซั่น
วันที่ 7วันที่7ก็บ่ถึงแม่ทำมันว่า เดี๋ยวนี้บ่ทันกล้าบ่ทัน
เพิ่นโทรมาเพิ่นวางไหนบ่จักบ่อย่าถิ่มเด้ออย่าถิ่มคุณตาท้องสุกเด้ออย่าถิ่มอีพ่อท้องสุกเฮาเด้อว่าซั่น
ทีมนี้เลยบอกเสียกูงวดอ่ะ
นั่นเห็นบ่
ทีมกันนี่บอก
ไปทายเราเด้อไปเอาเลขเรามาเด้อผู้ถือกนำก็ได้หลายงวดวงหนึ่งพอ
แม่ต้องว่าจะไปลา
เป็นได้เป็นล้านพุ่นน่ะ พาดโทษ ก็ได้ยินว่าวันที่เท่าไหร่ก็เราสิมาหาใหม่
สิมาครับไปเปิดเวที เอาสิออกไปเสี่ยงมา
ว่า
หัวหน้า บ่ให้บอกเดี๋ยวคนไปเอ้ามันก็เหมาผู้เดียว บ่ไปแล้วหมู่เลือกตัวจุ่มอยู่นี่เนาะ
บ่
เลือกตัว
เมื่อคืนนี่นอนฝันเมื่อคืนนี่
บ่เคยเอาเรียกฝันมาบอกคน
บ่แม่นว่าเพิ่นลูกนี่นอนฝันเมื่อคืนนี่
ที่ว่างเนี่ย
ฝันว่าอีพ่อบอกว่าซื้อเอารถเด้อ94ว่าซั่น
โอ้ยนั่นล่ะเรียกตาย
ฮะ
เรียกตาย
แม่นซั่นบ่พ่อ
เรียกตาย
ไม่สร้างว่าติ
บ่ออกวันนี้ บ่มีหน่วยสิบอีก
แม่นๆบ่ล่ะ
แม่น
คักบ่งวดนี่
ครับ
แม่
ตัด
อันบอกเมื่อคืนนี่อยู่ในฝันมัน94แม่นหยังซั่น
มันผีมาบอก
บ่
มันสิเนี่ย
ว่า
มันเป็นแบบว่าสิตัดอีกอยู่ สิตัดเลขออกอีกมันเท่านั้นนี่
บ่
สิตัดออกอีกสองสามตัวอยู่ เรื่อง
เอาเป็นหยัง คือบ่ให้โตบ่มานำกันก่อนเนี่ยพ่อซั่น
มันบ่ทันได้แน่นอน
บ่
คันที่บอกเป็นทางการ
เอาล่องว่าข่าวๆของลูกความเป็นยังไง
บอกว่าคันที่บอกเป็นการนึง เลขหลักคือเขา
เลขหลัก
มันสิลงแปลมา
โอ้ล้นปลาแรกมาเลย
มาเลขไม่มาด้วยกันน้องชิมมัน
เลขบ่แม่นไอ้ความหมายเลขหลักงวดนี้มีจักโตพอไม่ได้จักโตงวดนี้ทั้งเบิดน่ะอีพ่อเฮ็ดคร่าวๆน่ะได้จักโต
ได้หลายอยู่
ฮะ
ได้หลายบ่ทัน
บ่เลขหลักเฮาแหมไอ้อีพ่อเฮ็ดคร่าวๆได้จักโต
เลขหลักตัดทิ่มบ่เอาก็มี
ฮะ
ตัดทิ่มบ่เอาก็มี
เลขหลักก็ตัดทิ่ม
ตัดทิ่มไปเพื่อ
เอาตัดทิ่มเฮ็ดหยังอีพ่อ
มันบ่มาเนาะ
โอ้มันบ่มาสิเอาอันเดียวโคโมเลยบ่งวดนี้
โคโม
บอกตัวเดียวโคโมเลย
โคโมเลย
ว้า สิเอากันไปเสี่ยงใส่ล่ะไทเฮา
เลขไม่มารวมกันสิ เลขไม่มารวมกันสิก็อย่าไปถิ่มมันนี่มันออกเดี๋ยวนี้ บางเที่ยมันใส่ที
อืม
ก็จะว่าเลขบ่จุดว่าหั่น เลขบ่กี่ร้อยตัวเช่น0 2 4 7ได้ยินบ่เลข
ครับ
มันสิหาจำแนกกินเช่นเลข2ถึงบ่มั่นใจหรือบ่มันหาเลยกินกับ8เลขที่มีเลขกี่ร้อย
เลขที่ไหล
เลขกี่ร้อยก็มีอีกหัวนี่
อีพ่อกินข้าวเที่ยงไปมื้อ
กินแล้ว
กินแล้วบ่ วันเว้าหลายจนบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่แม่น ก็พักผ่อนแหน่ FC ก็โทรมาบอกให้มาตามแหน่ให้มาตามแนวซั่นเอ้าก็เลยบอกว่าเอาอีพ่อเราใจดีแต่ตัวคันว่าไปเว้ากับเราเราให้โลดจำเลขเราสินั่น
วันที่ 7 จังได้
วันที่7บ่พ่อ
เดี๋ยวจะตัดเลขสิมลาคนนี้วันที่ 7ตัดเลขสิมลา
ว่า เลขหลักเฮามีตัวใดแหน่คร่าวๆน่ะพ่อ
บ่ทันฮู้
ฮะ
อยู่ในสูตรของคุณ
บ่ คือบ่บอกเลขหลักเนี่ยพ่อได้เอาไปเขียนใส่ว่างไว้ใต้หมอนเนี่ย
นั่นนี่ให้เราไปตัวนึงแล้วตัว
ฮะ
ผู้ใดเรียกไปมา
ใส่ล่ะ เลขหยัง
เลข8
ว่าให้แปดตัวเดียวน่ะมันก็บ่มีตัวไป
เนี่ยมันบ่มีท่านมีคู่ไง
นั่นล่ะเนาะ เนาะ เอาอีกจักสองตัวซะพ่อ
บ่ได้บ่ได้
<laughs>
ว่าอะไรดอกสองตัวนึงดิ
เออ เอาอีกจักสองตัวซะ
บ่ จะหาว่าตัว
เออ
มันสิหมด
มีแปดตัวหนึ่งเนาะ
เอาละ
บ่
เลขไปให้ตัวนึงแล้วก็เลขตาย ให้เชื่อว่าบ่เสียเวลาที่มาถาม
อืม
แล้วเมื่อได้10จังมาเอามื้อนั้นสิบอกซื้อบ่ต้องกลับ
วันที่ วันที่หยังก่อนวันที่ 7บ่
ที่ 7ซื้อบ่ต้องกลับ
เชื่อว่าต้องกลับเลย
กลับคือคนบ่เก่ง
อืม
ปานนี้เด้ คือคนบ่เก่ง
อืม
กลับ
เอาคักโลดติ โอ้ยมันก็นั่นเนาะพอเนาะ
เดี๋ยวนี้
มันก็คักโพดงวดวันหนึ่ง85วันนี้แหม
5 8
เออ58มันมาคักคักแน่แต่ทีนี้
จุด 5ขึ้นรถฟ้าจุด 8ขึ้นรถฟ้า
เออ สมคำเว้าอีหลีตัวจักล้านเปอร์เซ็นต์กับงวดวันหนึ่ง
500 ล้าน
500 ล้านเปอร์เซ็นต์พูดน่ะเห็นบ่ คักกว่านั้นตัวงวดนี้นี่ฟัน8 84เลยบ่พ่อ
มานี่ที่
อืม
700 ล้าน
งวดนี้700 ล้าน
700 ล้าน
84นี่
ใช่
84บ่หรือว่าจังไดก่อน
โอ้ยเนาะจะชื่อว่าหยังเลขตายตัวนึง ไปหา
เอาคือว่าให้8ซั่นว่าหนึ่งพอว่า
แปดหลักสิบบนบ่ค่ะ
ให้เป็นทีเดียวก่อน
โอ้ให้8 8นี่บนบ่เน้นบนนะบ่พ่อ
หลักสิบหลักสิบ หลักสิบ
หลักสิบบนว่าท่านเพิ่นว่า
แต่ที่เปิดบนบัลลังก์ไม่ได้เรียนมันบ่ทันออก
บ่
แล้วที่ว่านี่ล่ะ
ว่าเพิ่นอีพ่อนี่ งวดนี้นี่คิดในใจเนาะเฮาบ่ได้เกี่ยวกันกับเลขสูตรเฮาดอกคิดในใจฝันไปงวดนี้ฝันต้องฝันส่งฝันไปงวดนี้
เอาความฝันมาบอกเลยผิดหมดประเทศ
น่ะเห็นบ่
แต่ถามผีบอก
นี่ล่ะมักจังซี่ล่ะ
ผิดหมดประเทศ
มักจังซี่ล่ะ
เรียกที่บ่ได้ถามผี บ่ได้ถามท่านมันได้บอก
ให้แล้วคือให้เลยเนาะ
ให้แล้วคือให้
บ่มันต้องมาเกี่ยวกับฝันอีหยังใดๆทั้งสิ้น
บ่ต้องเกี่ยว ฝันนี่ตัวทุกคนงูเขาเสียดัง
นั่นเห็นบ่
เหม็น
นั่นเห็นบ่ FC ว่าสิไปหนีบหำอีพ่อบ่ได้หนีบจักเที่ยว่าซั่น
เอามาที่ดังไฟ
<laughs> เออมันเปลี่ยนซั่นดิเนาะ โอ้ยมันก็คือคักโพด58ก็ได้เนาะ
โอ้ยบ่ซื้อก็ได้โพดคนก็ได้
งานบ่
ให้เจ้าผิดจักเที่ยบ่ถามดูบ่ผิดจักเที่ย
บ่ผิดตั้งแต่มาทายก็บ่ผิดล่ะ
งวดใดก็ตาม บ่ผิดจักเที่ย
เลขบ่มานำกันแฮงคัก
ติ
เลขบ่มานำกันแฮงคักแฮงจัง
เอามานอนอัญญะ
ว้ายนอนเบเบเลียดอยู่หันเลยบ่มานำกันเลย
งวดนี้คือกันเอามานอนอัญญะหั่นล่ะ
บ่ บ่ เลขบ่มานำกันมีตัวใดแน่ล่ะพ่อ
จักแล้วลืมแล้ว
แน่
บ่ทันได้บอก
แน่คือว่าอยู่ซั่นวังหนึงว่าเลขบ่มานำกันน่ะ
บ่มานำกันมีอยู่
ฮะ
บ่มีอยู่บ่ได้
ลองว่าจักตัวสองตัวดูพอ
บ่ได้หรอก ขาทิ่มแล้วเด้8กับ4 9กับ4น่ะ
9กับ4บ่เอาเลย
บ่ตัดทิ่ม
ที่ไม่มานำกันน่ะบ่
มันอยู่ไสก็ไม่รู้ มันบ่มักมันว่านี่สร้างมัน
โอ้9กับ4นี่บ่ให้มานำกัน
บ่ออกซ้ำ ตัวใดก็สร้าง
บ่
บ่มีในรางวัลสิบ่มีในรางวัลใดทั้งสิ้น
เลขหลักเด่นมานี่เด่น8เลยเห็นบ่พอ
ให้เรียนนี่คือดอก
เนี่ย
ให้เรียนไว้
โอ้ย ลูกทายอยู่ดิเดี๋ยวนี้สิมาให้เด่นจังได๋เขาสิให้ดิให้เฮา
ลงไปแล้วเด้อครับ ที่แน่ๆลงไปแล้วยันบ่ได้ลง
ให้เด่นจังได๋ให้อีหลีซั่นตัวเนาะ
หลักสิบเขา
ฮะ
ให้หลักสิบไว้
ให้หลัก10ไว้
เอาละก็จะเป็นแนว้ทาง
โอ บ่
จังนี้แหละ
โอ้หลัก 10นี่ 8
ไปซื้อรถทีเดียววิ่งรถ
ว้ายซื้อเลขตัวเดียวจังไดเนาะ
นั่นล่ะไปวิ่งเอา โอ้ย นายเอาละจังนี้ละ
เนาะ เออเอา
พอเมียซะ
ส่วนตัว
มันคำ
มันคำเนาะผู้เศร้ามีแห้งก็สิได้เศร้ามีแห้งเนาะพอเนาะ
จะไม่แห้ง เสียนี่มาแล้วที่ไปจำพิจุอยู่
บ่ โอ้ยมื้ออื่นก็บ่ให้โลดเนาะพอเนาะ
มื้ออื่นจะบ่ทันได้เพราะว่าบ่ทันประกบเลข
บ่
มื้อแลงที่ไปเฮ็ดเลขหมดคืน
มื้อแลง
มื้ออื่นเฮ็ดหมดมื้อ
บ่
จังมาเอา มันบ่เฮ็ดง่ายๆดอก เลขร้อยตัวน่ะ
โอ้ยก็สร้างว่าเนาะ
สร้างเปลี่ยนบ่หาเอาคนนำคู่สองคู่นี่
ปล่อยไปแล้วต้องถือกตัว
ถูก
เลขตาทองสุขนี่ปล่อยไปแล้วบ่ถือกไม่ใช่ตาทองสุข
มันนี่ผำ
ไม่ได้ทำ
ฉายา ล้านเปอร์เซ็นต์ เคยเสียชื่อเจ้ามาถามเป็น10งวดแล้วล่ะถือหมดแม่นบ่
แม่นตัว
บ่เคยพลาด
นั่น
งวดนี้อีกถืออีก
แม่นบ่
จำได้บ่ที่มาถาม
จังหวัดนี้อีหยังก็เลข8หลักใดก็พอ
โอ้ยบอกไปหลักสิบ
หลัก 10
ต้องบอกรำคาญตัว
โอ
แต่รำคาญ
้ บอกหลัก10น่ะ ห่วยโอ้ยอย่ารำคาญลูกเต้าต่อก็มาขอก็อยากได้โชคได้ชัยก็มาหวังเพิ่งพาบุญบารมีอีพ่อนี่ล่ะ
ถามบ่เท่าเลยบอกรำคาญตัวเดี๋ยวสิแก้ให้ก็ได้หลักหน่วยหลักสิบ
แม่น บ่ บ่ แก้จังได
แก้บอกว่าแม่นตัวนั้นก็ได้
เอ้า
แต่ไปออกเด้อ
อืม
มันบ่ทันถูก
อืม
ไปออกบ่ได้เร็วไม่สิผำไปใหญ่เด้
<laughs>
ย่านอยู่นี่เนาะ
บ่ถือ ตัวจักเทื่อคือเก่าแล้วครับเขา
มันงำหน่อย
ว่า
คือเก่า
ตายที่พุ่น
เออ
เขาคือเก่าเขาคือเก่า
โอ้ยอย่ามาซัวกันต่อ
เออ โอ้ยเนาะ เฮ็ดจังไดว่าสิเฮ็ดจังไดก็บ่ได้บ่ได้อืม
วันที่ 7 วันที่7นี่บอก ฉันบ่บอกไม่ทั้งหังหรอก
บ่
ไม่ทั้งคำฉันบ่บอก
โอ้อย่าให้โดนปานนั้นเถอะพ่อ
บอก
มันอยากซื้อแต่ที่เดี๋ยวนี้
ให้พี่เดี๋ยวขอเวลามื้อแลงนี่จะมื้อ เฮ็ดเรียกหมดคืน
บ่
ที่5 ทุ่มนี่สินอนมื้อแลง
บ่
ตัวใดสิมา
อืม
เลขตัวนี้มันอยู่คนละมุม
อืม
บ่ได้เลขเอายากๆตัว
อืม
แต่ก็มันมีเลข คู่เลขคี่ผสมมันแยกทางกันเนี่ย แยกทางกัน
เป็นซั่น
บัก เลขคี่คือ1 5 3 9เลขคู่คือ2
อืม
4 8 0 6เนี่ย
อืม
เขาแยกทางกันเดิน พยายามที่จับมาใช้กัน
โอ้ความหมายแยกมาเป็นเลขคู่เลขคี่ก่อนเฮาค่อยมาผสมกันบ่พ่อ
วันนี้เป็นสั่น คู่เทียมันเลขคี่เราคู่เวียนกันหมด
งวด โอ้งวดนี้สิแตกต่างก็ซุงวดแม่นบ่พ่อ
วันนี้แปลกทางงวดเพี้ยสูตรหนึ่งไปบักนี่สูตรหนึ่งไปบักนี่ แล้วว่าบ่สูตรที่แยกกันบ่อะไร
อืม
แต่ว่ามันยากอยู่พอท่านบอก
โอ้จังว่างวดนี้อีพ่อปล่อยยาก
ว่ายาก
ปกติเลขออกสองมื้อมาอีพ่อให้โลดดิเนาะ
ได้กัน เนี่ย
แต่ว่างวดนี้ยากเป็นพิเศษ
เลขสองกลุ่ม เลขสองกลุ่มบ่กล้าบอก
อืม อืม
มันสิออกคีบก็ได้ออกคู่ก็ได้จังซี่นะ
เลขคับค่ายคับข้างแปลว่างวดนี้นี่ให้ว่าเฮ็ดยากกว่าหมู่
เลขทุกคีบทุกคีบก็ได้
อืม
คู่ทุกคู่ได้นี่สิพยายามจัดบ่ให้มันแยกกัน
อืม ครับผม
นะเข้าใจไหมฟังอยู่ที่ค่อยกัน
อืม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 
เพราะว่าเลขตัวนี้เอายากแล้วมาบอกยากที่ล่ะ
ครับ
อย่างนี้นี่บ่คือเที่ยวเอ้ยเรียกตัวงวดเดียวบอกได้แล้ว
ครับแม่นปกติผมมาหาอีพ่อผมก็มาสองมื้ออีพ่อบอกโลดบ่
ชื่อ
บอกถูกโป๊ะ
เพราะว่ามื้อนี้คือบอกยาก ได้มีสองกลุ่มบัดนี้
โอ้มันมีสองกลุ่ม
สองกลุ่มเลขคีกับเลขคู่บ่ไปนำกัน
โอ้เลขคี่กับเลขคู่นี่แยกกันอยู่เลย
มันสิออกเลขคู่ก็ได้จังซี่ออกเลขคีก็ได้
อืม ต้องมาใส่ดุลพินิจอย่างจังเลย
ได้จุนไปนิดมันจะมานำกันบ่คู่กับคีหรือมันสิออกแต่คู่หรือสิออกแต่คีนี่
อืม ครับ เนี่ยบาดนี้
เข้าใจบ่บัดนี้แต่ว่ามันบอกยากล่ะ
ปานนี้ อืม
มันต้องบอกแล้ว
บ่ก็จังว่านั่นล่ะ
มันคล่องใจเนี่ย
โอ
กันที่บอกว่าเลขคู่คีจังซี่
้
เลขคู่เด้
อืม
สูตรมัน
มันสิเอาแต่ความอยากได้เจ้าของบ่ได้แล้วคันเป็นแนวนี้ต้องเอาความแน่นอนบอกแล้วต้องถูกเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ บ่แล้วต้องถูกมันเป็นเลขสองกลุ่ม
ครับ
เลขขีดก็เลขคู่เลขขีด5ตัวเลขคู่6ตัว
ครับ
เขาแยกกันนี่นะธรรมดาที่เขียนบ่เขาบอก
อืม
หน่วยสิบยังก็ทางมันสิเป็นเลขขีดหรือคู่ผสมกัน
อืม
หลักเลขไม่มีเลขขีดก็เลขคู่ร่วมกันตลอดงวดนี้มาสิบ่บอกจะเลขหลักมัน
อืม อืม อืมอืม
ถามดู
อืมอืม
จังซั่นหลังว่าบอกยากอยู่เนี่ย
โอ้สัมพ่อแม่นล่ะแหมเป็นหยังคือถามวันที่7แต่เก่าอีพ่อคือเลขออกแล้วบอกโลดเลย
เข้าใจแล้ว มันผสมบ่ได้เรียกมีสองกลุ่ม
อืม อืม
มันแยกนี้กันแหม
เลขมีสองกลุ่มติ
สองกลุ่ม
โอ้ยว่ามันกาชาดวันนี้เนาะ
ฮะ
ค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้
ว่ามันกาชาดซั่นดอก
โอ้ยเดี๋ยวนี้แยกทั้งเดียวกันเรียก
อ
อืม
ธรรมดาเรียกมันที่มันกันนี่
ค่ะทางแอร์ก็เสนอขึ้นเป็นเพียง
ครับ
เรียกขี้ก็ลูกคู่ที่มันกันตลอด
แนวทางเท่านั้นนะคะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ
เรียกหลักก็ตาม เอาง่ายๆเรียก
อืม
วันนี้ที่เจ็บที่เอาตัวได้ใช้กัน เดี๋ยวมีสองกลุ่ม
อืม ครับผม
เดี๋ยวนี้
นี่เนาะค่ะเนาะ
มันแบ่งกันเป็นสองกลุ่ม
หลักสิบเผยออกมา
อืม
เรียกขี้ก็ได้ไง
8 เด้อค่ะเด้อ
เรียกคู่มันที่บอกเขาจะเรียกขี้ด้วยกันเนี่ยบ่ถือ
อืม
ที่บอกเขาจะเรียกคู่มันยากบ่ถือ
อืม
เดี๋ยวมันชนกัน
ให้ว่างวดนี้เป็นงวดที่ยากที่สุด
อย่างที่สุดนี่ลูก
อืม
นั่นแหละยังว่าเคยบอกเนี่ย
ครับครับครับ อืมเอา
บอกนะเข้าใจแล้วเข้าใจไปบ้าเนี่ย
สั่นตัวเนาะพอเนาะ อืมอืมอืมเอาขอบคุณที่พอหลายๆกันนะเด้อ
เออนั่นแห
ค่ะ
พอเด้อ
ละมาคุ้มทำมันไหน
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
มันคือคนละกลุ่มเนี่ย
อืมอืมอืม
เข้าใจไปบ้าเนี่ย
เอาสั่นละบัดนี้เศร้ามีแห้งซะบัดนี้พอ
เส้นก็บอกแล้วที่เส้นก็บอกแล้วที่ล่ะ
เออ เออเศร้ามีแห้งซะข้อยเห็นเจ้านั่งจะโดดแล้วข้อยอยู่ในรถพุ่น
ว่าจะบ่ายสาม
ข้อยชอบหมู่อยู่
ที่
อืมบัดใดน้ออีพอสิว่างน้อซั่นดอก
กลุ่มมันก็
เกือบจักหน่อยเข้าใจตัวบ่เข้าใจจั่งใด
เข้าใจไปบ้าเนี่ย โต
ครับ
เลขที่ห้าโต
ครับ
เลขคู่โต
อืม
มันอยู่คนละมุม จะมันชนกันบ้างเนี่ย
อืม
อย่างนี้เมื่อนั้นเนี่ย วันที่เขียนนี่ หูจักผลเลย
ครับ
มักเลขคู่ก็เลขขี้มันที่มันกันเลยหรือเที่ยวได้เลขคู่ออกเลยหรือเที่ยวเลขขี้ออกก็ได้
ครับ
ฟัง
คันปล่อยเดี๋ยวบ่อยากให้มันพลาดเนาะพอเนาะอืม
ไม่พลาด พลาดเจ้าไปเสีย
ครับ
บิดาเจ้านี่เสียผู้
ครับ
เขามาถามเคย
ครับ
ปล่อยเลขที่ไหน
อืม
แล้วบอกเขาบอกมัน
อืม
701บ่
ครับ
ไปแล้วน้ำมาหรือว่า
อืม
ถือว่า
อืม
แม่ก็จะมือนั่น
เออเออ
ว่า
อืม
อย่าไปซื้อเด้อเสียเงิน
อืม
ถือบ่ถือบ่ถือ
บ่บ่บ่ เอาพอแค่อันนั้นจังหน่อยจังก่อนกินน้ำแก้เจ็บคอ
ตอนนี้ก็ผิด
วันที่7ว่าติพอ
ที่เกียรติที่เกียรติ
เอาที่ให้ลูกต่อจักหน่อยซะว่าจากวันที่3ครึ่งกับครึ่งมื้อซะ
ที่สามมื้อนี้วันที่ไหน
นะ
วันที่สาม
เดี๋ยวเด้อมื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่
ที่สาม
3แล้วบ่ 4 5 เอาจัก5วัน
อีกคืน
หามาหามา
ที่ 5เนาะ5เนาะพอเนาะอืมนั่น
ฮอดคนมันด่วนที่เอาหาเด้อ
อืม
มันอีกมื้ออื่นนี่บัด
วันที่7 สิโดนโพด
มื้อแลงสิเป็นนั่งฮอดหาทุ่มกินนอน
วัน ครับผม คันวันที่7นี่มันบ่เป็นมงคลคันวันที่5นี่เป็นมันเป็นมงคล
นั่นล่ะมา
เนาะ
มื้อแลงสิเป็นนั่งฮอด5 ทุ่มแล้ว
อืม
เนาะ
ครับ
เลขที่ออกไปแล้วบ่ออกเด้ออย่าไปซื้อเด้อ
ครับ
ที่บอกไปแล้ว
โอ้ที่บอกไปว่างหนึ่ง
มันออกไปแล้วบ่ต้องซื้อ
โอ้หมายถึงเลขที่พ่อปล่อยไปพ่อเว้าเรียนซื่อๆบ่ หรือจังได
บ่ซุ่มออกไปมันบ่ต้องซื้อใส่กัน
โอ้ โอ้โอ้โอ้ซุ่มออกไปบอกไปว่างั้น
258นี่ไปซื้อบ่
โอ้ครับมันบ่ออกตัวเก่า
บ่
บ่ออกตัวเก่ามาออกอีก
วันนี้เปลี่ยนแปลงหลาย
แล้ววันนี้แปดที่ปล่อยไปหลักสิบว่างหนึงเอาวะ
เออพวกซื้อไว้จังหน่อย
เออ
<laughs> แล้วสิ บอกนี่ล่ะ
เออ
ต้องมาแล้วมัน
เออเอาเอาเสร็จเอา
เอาละได้ซ้ำนี่ก็เอาละได้ตัวเดียว
เออเอาเอาโอเคตัวเดียวก็
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวก็เอาค่ะ
ยังดี
หาบน้ำในบ้านเนี่ยมันสิเดียงเนี่ย
ครับ
เอาละ
อันเลขเมื่อวันที่7บ่แม่นกน้อยสิมาหับ
วันที่ 7เนี่ยกู
บ่แม่นกน้อยสิมาหับวันที่เท่าไหร่ก่อน
เพิ่นเปิดเวทีเสร็จวันที่จะได้บ่
เพิ่นสิมาหับเนาะ
เพิ่นจะมาไปเปิดเวทีเพิ่นจะเอาไปเลี้ยงไว้นะ
ค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ก็เป็นสรุปเนาะค่ะ ได้มาจากพ่อตาทองสุขแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเดี๋ยววันที่7เฮามาตามใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ เฮงเฮงรวยรวยเด้อใส่ปีใหม่นี่เนาะค่ะพี่น้องได้หลัก10มันเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลัก18เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เลข คู่เนาะค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะ เลขขีดนี่นะคะพี่น้องค่ะเพิ่นสิจับใส่ให้เฮาแบบใดก็ลองเอามาพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ